สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะครับครับวันนี้นะครับผมมีสิ่งดีๆมานำเสนอนะครับ ตอนนี้เพิ่งตื่นนอนนะครับ แล้วกำลังจะอาบน้ำนะครับ ก็เลยพาทุกท่านนะครับ มารีวิวตัวนี้นะครับ ตอบโจทย์ในเรื่องของทุกปัญหาของช่องปากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกลิ่นปากนะครับ พวกหินปูนเกาะตามเหงือกตามฟันตามอะไรเนี่ยนะครับ แล้วก็ทุกๆอย่างที่เกี่ยวข้องกับปัญหาในช่องปากนะครับ ตอบโจทย์ได้หมดนะครับ โดยเฉพาะพวกที่ ชอบสูบบุหรี่ดื่มกาแฟแล้วไม่มีคราบหินปูนเกาะตามฟันนะครับ ตัวนี้ตอบโจทย์ได้เลยนะครับ ที่ผมได้มาบอกนะครับ โดยที่ผมหน้าสดเลยนะครับเพิ่งตื่นมาแล้วก็มาทำการรีวิวให้ท่านผู้ชมดูเนี่ยนะครับ เพราะว่าจะได้ดูถึงความจริงใจนะครับ แล้วก็ไม่ได้เมคไม่ได้อะไรนะครับเนี่ยหน้าผมยังสดๆอยู่เลยนะครับ หน้าสดตื่นมาแบบ เบลอๆนะครับ ยังไม่ได้ล้างหน้าด้วยซ้ำนะครับ ทีนี้นะครับผมจะมาบอกว่าตอนนี้นะครับบริษัท Dropdish Group นะครับได้คืนกำไรให้กับลูกค้านะครับที่ได้ยอด ค่อนข้างที่จะสูงมหาศาลนะครับ ก็เลยนำสินค้ามาออกมาให้ ทุกคนในประเทศไทยนะครับ ได้ใช้กันแบบฟรีๆนะครับ ถ้าต้องการรายละเอียดนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งรายละเอียดไว้ด้านล่างวิดีโอให้นะครับ ถ้าเกิดว่าท่านไหนสนใจอยากจะได้ไปใช้ฟรีนะครับ ทีนี้นะครับ ถ้าตัวนี้นะครับเป็นตัวที่เป็นเซตทดลองนะครับ ถ้าเกิดท่านไหนใช้ดีนะครับ ก็เอาไปใช้ต่อนะครับ แต่ถ้าท่านไหนใช้ไม่ดีนะครับ ไม่ตอบโจทย์ในสิ่งที่ตัวเองเป็นอยู่นะครับ ก็เลิกใช้ก็ไม่มีปัญหานะครับ เพราะว่าคุณได้ใช้สินค้าฟรีอยู่แล้วนะครับ ครับลักษณะการใช้งานนะครับ ก็เหมือนกับยาสีฟันทั่วไปนะครับ แต่ว่าตัวนี้เขาจะให้ใส่แค่นี้นิดเดียวนะครับ ไม่ได้ให้ใส่เยอะนะครับ ให้ใส่แค่ประมาณ เม็ดข้าวโพดนะครับ ไม่ได้ให้ใส่เยอะนะครับ ครับเมื่อเราใส่เสร็จแล้วนะครับ เราก็แปรงฟันเหมือนกับปกติทั่วไปนะครับ เหมือนกับยาสีฟันทั่วไปนะครับ ไม่ได้ว่าตีลังกาแปรงหรือว่าห่อแปรงนะ ก็ธรรมดาปกติของเรานี่แหละนะครับ ก็ ผมจะมาแปรงให้ท่านผู้ชมดูเลยนะครับ แบบสดๆนะครับ นะแปรงนิดเดียวนะครับแปรงนิดเดียว ครับหลังจากแปรงเสร็จแล้ว นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ครับหลังจากแปรงเสร็จนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับฟันขาวเลยนะครับ ถ้าคนใครสนใจรายละเอียดนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้ง ไว้